สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับผมพี่น้อง บรรยากาศน้ำท่วมครับผม ฝนตกแฮงครับ แต่ก็ได้ปลาครับผม นี่ครับ ได้บ่หลายดอกครับ พอได้กินครับ นี่ครับ ปลาค่อ ปลาดุก ฝนตก ตกแฮงครับผม สองมื้อแล้วครับ อาจจะเป็นฝนสั่งลาครับผม สำหรับฤดูกาล น้ำท่วมป่ายางครับ เบิ่งฝั่งทางนี้ครับ น้ำท่วมเขาครับผม ฝั่งทางนี้ ย่านี่ท่วมป่ายาง บัดนี้ท่วมเขาครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม พุ้นครับ ท่วมเป็นที่เรียบร้อย เขาก็ล่มครับ งามหลายจนล่ม พี่น้องเอ้ย บรรยากาศสุดยอดครับผม ตอนนี้แปดโมงแล้วล่ะครับ แปดโมงเช้าครับผม แต่ว่ายังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เลย สงสัยน่าจะตกทั้งวันครับผม วันนี้วันที่เก้า เก้าตุลาครับผม หกหก เบิ่งรถน้ำท่วมเขา ก็มีหม่องระบายอยู่ครับผม ฝั่งทางพุ้นจะหม่องระบาย คือเก่าครับผม เช้าๆ จิบกาแฟ กินบรรยากาศ เล็กๆน้อยๆครับผม เก็บบรรยากาศน้ำท่วม ฝากพี่ฝากน้อง ขอบคุณนะครับ